สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พามาเลาะโคกเลาะปลาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า ไปลุยเลยพี่น้องมาโคกเก่านี่แหละจ้า พ่อได้แกล้ง ก็เอาเนาะพี่น้องมาบ่มาเบิ่งเลยมื้อนี้สิหมานบ่หมานเด้อจ้าเด้อ มาพี่น้องลุย มันมีมือหมานบ่หมานเลยเนาะพี่น้อง ถ้าคิดมาอย่างสันเนาะ ไป ลุย ตาทอง เป็นไงพ่อ พอปะเนาะ ตาทอง เฮ็ดก็ได้อย่างพอแล้วนะ อู้ดอกแหลกแหกมัน ไปหาอย่างหาตาทอง อู้พี่น้องก็สิไปหาตาทองพอเฮ็ดขาวดิน อืมพี่น้องลายหูลายตาเขาก็ถูกขอไปได้จ้าเด้อ นี่มันมันแล้วจ้า อืม อืมตาทองมา เห็ดกอแดง อ่า เอาเลย ต้องเก็บเลย
งามเลย
เอางามเลยพี่น้อง
เป็นไง
อืมอ่ะ อืม ก็หาพี่น้อง เพิ่นตอนทำมาหากินเพิ่นเด้อเพิ่น ก็หาคือกัน มา มาออกเพิ่นละ หาหลายเจ้าแห้งพี่น้อง เขามาเยี่ยงเพาะนี่เด้ ตุ่มตุ่มหนึ่งตาทอง นี่ตุ่มหนึ่งตาทองเห็นมั้นี่ ทองเก็บตาทองตาทอง นี่ตุ่มหนึ่ง ขายสังขาวๆหมดเลยตาทอง ไปไปทำผุนบอกตาทองไปพี่น้องลูกหนึ่งตาทองวะ เมื่อกี้ข่อยก็เห็นขาวๆอยู่เลย ตาทอง
งามเลย
ก็ข่อยเห็นมาอยู่ทางผีนะมือตาข่อยลาย ตาข่อยลายดี ไปทางมีโต๊ะพุ่นแล้ว พี่น้อง เห็นแดงก้อแดงๆบ่พี่น้อง อู้ เห็ดขาวนำตัวนี้ตาทอง อืมเห็ดขาวผุนเห็ดแดง โอ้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 ข่อยสิลม เอาเห็ดเก็บเห็ดแดงก่อนตาทอง
สีแดงพี่น้อง
อืม
ดอกงามเลย
อืม เอาเห็ดขาวตาทอง
ขาวดอกนึง
เห็ดขาว อืม
ขาวดินเอ้ยเจ้าของคนกินเกือบหมดละ
อ่าไป คือหมานไผมันมันแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหาออกไปแล้วได้ ไปลุยต่อพี่น้อง มันกระปูดอกใหญ่ๆงามๆอืม นี่พี่น้อง จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง อืม อืม โอ้ย มันกระปูพี่น้อง เห็นกับเก็บเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ โอ้ย ดอกงามๆเลย โอ้ยพี่น้อง ป๊าด โอ้ยบ่เห็น บอดเห็ดอย่างก็ยองกินเต็มเลยพี่น้องเขาหาก่อนเนาะ ป๊าดนี่เห็นบ่ป๊าดตาทองเห็ดอย่างหลายค่ะ หมาแห้งพี่น้องเห็ดอย่าง เขาประมุนอยู่พี่น้อง เอาตาทองอ่ะเห็ด
อือน้ำมันปูด้วยพี่น้อง
น้ำมันปู อ่า เห็ดมันปูแหม่ ป๊าด
เนาะ
ดอกงามอีหลีพี่น้อง
ดอกงามอุบบุกอยู่
ออกไงอุปุอุปึอีผุนตาทองผุน
โอ้ยจับหัวเด้อพี่น้องเด้อ
ออกไงอุปุอุปิอยู่ อืม
หมกกู หมกใส่ตองหอมหอมเลยพี่น้อง
โอ้ที่ว่าแฟนคลับว่าให้แกล้งให้เบิ่งเด้อรวมตาทองไอ้ตา ให้เอาไปให้ถวดเด้อให้แม่ยายจะไม่กล้าเราแกล้งเด้อจ้ะ เราหลังแกล้งช่วงนี้ หาไปให้ถวด เฮ้ยหมานอยู่ หมานไหมหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังอุ้ยอย่าย่างเตะเต็มเลย เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอย่างเนาะหลายอีหลีพี่น้อง มาเอิญลูกสาวเลย
มันปูพี่น้อง
โอ้ยเก็บเห็ดมันปู
มันนี่ย่านแต่หมานแต่เฮ็ดปูอยู่
เอออย่าเนี่ยมัน เอา เอาเมื่อขอแต่กินได้ เอาหมดเอาทุกอย่างที่กินได้ อ่า ต้องเก็บ
เฮ็ดมันปูด้วยพี่น้องเด้อ มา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 
โอ้ลูกสาว อ่ะเป็นเห็นดีๆอ่ะ อ่าดอก
เก็บแล้วเด็ดขาดมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แมน ไปหลังเศร้าหนา พัดกระแสบ อ้อมกระแสบ
พี่น้อง งามๆเลย
อืมอ่า อ่าแล้วจะซอยตะทองเก็บก่อน ห่อแล้วนะ
ตุ้งไงเติบแล้ว
อือ
โอ้โหกิน
เออนี่พี่น้อง
เป็นเห็ดเขาไข่
เก็บเข้าไข่ บ่ได้ท้ายต้องเก็บดอกไอ้อุ้ยโทรศัพท์ มันปูทุกดอกเด้อจ้าเด้อ เก็บยาก เก็บยากมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งอันนี้เนาะแต่ต้องหาทางปุ่นเด้อจ้าเด้อ พระ ทางปุ่นเห็นมั้ บ่ เอามาเบิ่งพูดนี่มันมีมัน บ่เห็นสัมโพนนี่ มีต่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่
น่ะดอกนี่
เห็ดขาว
เห็ดขาวดินพี่น้อง
เห็ดขาวดิน นี่
งามเลย
อ่ะ
ได้ต้นเห็ดมันปูต้นเห็ดขาว
อุ้ยนั่นน่ะตกอืม
ต้นเห็ดขาวพี่น้อง
อ่ะมันมันอยู่พี่น้อง ไปแล้วเห็ดขาว อืม อืม ตาทอง ไปไปไปตาทองพี่น้อง อืม
พี่น้อง
ตูมหนึ่งพี่น้อง
เห็ดขาวตู้เห็ดปู
นี่
ขาวไข่
ค่ะ
อืม
งามอีหลี เห็ดน้ำมันกับปูดอกนี่ไหมพี่น้องดอกใหญ่อีหลี เออ ปูน ตาทองเก็บมันปู ปูนดอกงามๆนั่นแหละ เปิดเปิดพม่ากั้ง อืมอืมไหนแม่ตาเขาถือข้อไฟด้วยคุณตาทองเก็บอยู่ทางบน อืมลูกสาวเก็บเนี่ย นี่ วัดนี่นะอ่ะ มองนี่โอ้ยจุ่มเลยเนาะตาทอง
จุ่มนี่งามเว้ย
อืมจุ่มคักจุ่มแน่ ไปก็สิขอจบคลิปเด้อจ้ามาขอเลาะโขกขอเลาะปลาไว้เพียงแค่นี้ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่พี่ให้ยายเดดี้เสมอมาจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย
จากนั้นก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายนี่จ้าบ๊ายบายจู้จู้ลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าไป นี่ไงตาทอง พี่น้องเฮ็ดยังไง เฮ็ดน้ำหมากบ่ นี่วะ
เบิ่งที่
เฮ็ดน้ำหมากอีหลีพี่น้อง นี่อ๋อถ้าจะเห็น ขนาดจบคลิปเนี่ยนะ อ๋อพออีกละเฮ็ดขาวกับเฮ็ดน้ำหมากพี่น้อง
ขาวพี่น้อง เห็ดขาวเห็ดขาว